สวัสดีครับ วันนี้ร้าน 109 แคมป์นะครับ ก็จะมารีวิวเจ้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้บ้านเราก็จะเรียกกันหลากหลายนะครับ ก็เรียกแท่งเรืองแสงพวงแจเรืองแสง นะครับ ตัวนี้จุดประสงค์หลักก็คือเรืองแสงในเวลากลางคืนลักษณะนี้ครับ ตัวเนี้ย ของทางร้านที่นำเข้ามาจะเป็นยี่ห้อ Firefly นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของอังกฤษนะครับ ตัวนี้ของทางร้านจะนำเข้ามา2ไซส์ก็คือไซส์เล็ก แล้วก็ไซส์ ใหญ่นะครับ2ไซส์ส่วน สีจริงๆแล้วที่เขาผลิตก็จะมีอยู่ราวๆ8สีนะครับ เนี่ยสีตามเนี้ย9สีแต่ทางร้านเอามาก็จะมีสีเขียว สีส้ม สีขาวแล้วก็สีฟ้านะครับ ก็จะนำเข้ามาอยู่4สีนะครับมันเป็นสีหลักที่ค่อนข้างจะขายดีนะครับ คือเจ้าตัวเนี้ย คือเจ้าพวงแจเรืองแสงตัวเนี้ยนะครับ มันก็จะมี2แบบนะครับในตลาดนะครับที่ขายกันอยู่คืออย่างตัวนี้จะเป็นตัวแบบที่เป็นแท่ง Tritium นะครับ แท่ง Tritium เนี่ย มันก็จะเป็น เรืองแสงด้วยตัวของมันเองนะครับไม่ต้องเก็บพลังงานแสงอาทิตย์ คือ ถ้าเราเอาเข้าไปใน ที่มืด มันก็จะเรืองแสงของมันตลอดคือทุกวันนี้เนี่ยอันนี้ผมอยู่ในใต้แสงนีออนนะครับ จริงๆแล้วถ้าพูดถึงว่าเราอยู่ใต้แสงนีออนคือเราไม่เห็นว่ามันเรืองแสงแต่จริงๆมันเรืองแสงอยู่ตลอดนะครับอันนี้ก็คือ ตัว Tritium ตัวเนี้ยก็จะเป็นที่นิยม สำหรับ งานที่เป็นแบบเข็มทิศตัวแพงๆตัว 4-5 พันเนี่ยเขาก็จะใช้แท่ง Tritium ตัวเนี้ยเป็นตัว mark บอกตำแหน่งเช่นตำแหน่ง N ตำแหน่งจุดส่องอะไรพวกเนี้ย ก็จะใช้ตัว Tritium นะครับ หรือตามศูนย์กล้องเล็งต่างๆ ก็จะใช้ Tritium นะครับ แล้วก็ยังมีอยู่ในจำพวกนาฬิกาแพงๆ พวกนาฬิกาลูมินอกก็จะใช้เป็นตัว Tritium เหมือนกัน กับอีกหนึ่งอย่างนะครับก็ตัวนี้ในตลาดก็จะขายกันทั่วไป ตัวนี้มันก็จะเป็นผงนะครับเห็นไหมครับมันจะไม่ใช่เป็นแท่งลิเธียม นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสี เรืองแสงนะครับ หรือบางคนก็จะเรียกฟอสฟอรัสเรืองแสงนะครับจะเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้ถ้าเป็นแบบนี้คือมันต้องเก็บไฟนะครับก็คือถ้าสมมุติว่า วันนี้เราไม่ได้ตากแดดคืนนี้มันก็ไม่มีแสงนะครับ เนี่ยมันจะเป็นลักษณะนี้คือตากแดดของตัวพวกนี้มันไม่ได้จำเป็นว่าเราต้องไปตากแดดจ้านะครับ คือแค่ให้มีแสงแบบนีออนหรืออะไรอยู่อย่างเงี้ยตลอดมันก็ใช้ได้แล้ว นะครับ คือตอนนี้นี่อันนี้คือผมถ่ายอยู่ในกลางคืนนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดไฟนะครับ เห็นไหมครับ นี่ พวกตัวนี้ แท่งมันจะใหญ่เห็นไหมครับถ้าพวกที่เป็นสีเนี่ย ผงสีเนี่ยเม็ดสีเนี่ย หรือที่เป็นตัวถูกอันนี้ก็คือราคามันจะถูกกว่าเยอะนะครับมันก็จะเป็นแท่งใหญ่อย่างนี้เห็นไหมครับ นี่ แต่ถ้าเราดูความเข้มของสีเนี่ยเห็นไหมครับ ความเข้มของสีอะพวก Tritium เนี่ยสีมันจะเข้ม ไหมครับสีเขาจะเข้ม ไหมครับสีเขียวเหมือนกัน เห็นไหมครับอันนี้จะดูแล้วเข้มอันนี้ก็จะดูแล้วอ่อนฝ่าเห็นไหมครับ แต่อันนี้มันจะได้ตรงความใหญ่นะครับ แต่อย่างที่บอกก็คือตัวนี้มันจะต้องเก็บ พลังงานจากแสงอาทิตย์ แต่ถ้าเป็นพวกที่เป็น Tritium คือไม่ต้องเก็บนะครับ คืออันเนี้ยมันจะเป็น marker นะครับตามสเปคแล้วก็คือจริงๆบางคนเขาก็จะไปแขวนในปลอกคอหมาปลอกคอแมวก็มีครับเพื่อที่ว่ากลางคืนพอปิดไฟมืดๆแล้วก็จะได้เห็นว่าอยู่จุดไหน นะครับเพราะว่าชื่อของเขา คือชื่อยี่ห้อเขาเนี่ยมันก็จะแปลว่าหิ่งห้อย เนี่ยอันนี้มันก็จะเล็กกว่า คือตัวนี้ราคาค่อนข้างจะสูงนะครับก็จะอยู่ประมาณ 600-700 ตัวเล็กเนี่ยตัวใหญ่นี่ก็จะอยู่1,000 กว่าบาทครับ 1,000 กว่าบาท ก็ 1,100 1,200 1,400 ก็แล้วแต่ร้านนะครับ ของทางร้านก็จะตอนนี้นะครับนับว่าณราคาตอนนี้ตอนที่ทำคลิปตัวนี้ทางร้านจะขายอยู่ที่ 1,150 บาท นะครับ ตัวนี้ทางร้านจะขายอยู่ที่680แต่ราคาก็ถ้ามีขึ้นลงเปลี่ยนแปลงก็ต้องแล้วแต่นะครับในอนาคต นะครับ ก็ จะเทียบกันให้เห็นเด่นชัดนะครับก็ ไฟมันก็ต่างกันเยอะครับตัวใหญ่กับตัวเล็ก แท่งก็จะมีขนาดที่อ้วนกว่า ตัวเล็กก็จะมีขนาดที่เล็กกว่า นะครับแต่ก็ราคาก็ต่างกันพอสมควรเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นสีขาวนะครับ สีขาว นี่ สีขาวก็เหมือนสีนีออน หลอดนีออน อันนี้ก็เป็นสีเขียว ครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวเล็ก สีฟ้า สีเหลืองสีส้ม เงิน ก็สีสันมันก็จะแจ่มสวยอย่างเงี้ยครับถ้าเป็นตัวที่เป็นแท่ง Tritium นะครับ แต่ถ้าเป็นเจ้าตัวเนี้ยสีมันจะเข้มสู้ไม่ได้แต่ว่ามันได้หลอดใหญ่กว่า ก็บางคนก็บอกว่าเป็นฟอสฟอรัสเรืองแสงบางคนก็จะบอกว่าเป็นสีเรืองแสงนะครับ เพราะว่าสเปคของตัวนี้ไม่ค่อยจะมาละเอียดมาก ครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทางร้าน109แคมป์ด้วยนะครับ เราก็จะมีสินค้ามารีวิวเพื่อน เพื่อนๆพี่ๆอยู่ตลอดนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ส่วนรายละเอียดคร่าวๆเราจะตรงไว้ใต้คลิปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ